ยังไงบ้าง เอองานเป็นยังไงบ้าง
เธอ
ครับผม
ยืนตรงกลางหันมองตรง
ยืนมองกลางก็ได้ค่ะ
โอเคครับผมก็วันนี้ครับผมกับเฟย์นะครับก็มาร่วมเปิดงานครับผม
เออ
The Mall Asian Festival ครับ 2022 ครับผมก็เป็น
อืม
ค่ะ
งานที่
ก็เป็นการรวบรวมนะคะประเทศเอเชียทุกที่มาไว้ที่นี่ที่เดียวเลยค่ะถ้าเกิดว่าใครคิดถึงการไปเที่ยวก็อย่าลืมมาเที่ยวที่นี่กันได้นะคะ
ครับผมก็จะมีโชว์ต่างๆนะครับแล้วก็มีอาหารของประเทศต่างๆในเอเชียครับรวบรวมมาไว้ที่นี่ก็ใครที่อยากมาเดินดูโชว์จะมา
อันนี้เป็น
อืม
ทานอาหารเอเชียหลายประเทศเลยก็แวะมาที่ The Mall ได้ครับ
ค่ะอันนี้เป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ไม่ใช่ชุดเจ้าบ่าวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ครับวันนี้มาแบบเป็นธีมประเทศจีนครับผม
อ๋อ
อืม ไหนพูดภาษาจีนคะ
ฮ่อ
เออ
น้องเฟย์ก็เป็นสาวหมวย
หนูก็ไม่รู้เรียกตัวเองว่าอะไรเหมือนกัน
ได้อยู่นะคะชุด
<laughs> ได้อยู่ใช่ไหมคะได้อะไรคะ
ครับผมได้มาถึงได้อะไรฮะ
ได้ไปชุดยกน้ำชาครับ อ่ะให้เชิญชวนว่างานมีถึงวันไหนบ้าง
โอเค
ค่ะก็สำหรับงาน The Mall Asian Festival 2022 นะคะก็จะมีจัดที่สาขา The Mall บางกะปิจนถึงวันที่ 12 เมษายนค่ะแล้วก็หลัง
ครับผมหลังจากวันนี้ก็ไปต่อที่สาขาอื่นได้นะครับผมก็จะมีที่ The Mall ท่าพระ The Mall บางแคแล้วก็ The Mall งามวงวานครับผม
อืม
ค่ะ
ก็ใครคิดถึงการเที่ยวแถบเอเชียครับก็แวะมาที่ The Mall ได้ครับ
ค่ะ
อ่ะพูดถึงคอนเซ็ปต์ชุดวันนี้
เป็น
ค่ะ
ครับ
เอาเฟย์ก่อนรู้สึกไงว่ามันดูเหมือนชุดยกน้ำชาไหมลูก
ยังไม่
อ๋อก็ไม่นะคะก็เหมือนกี่เพ้ากี่เพ้าสมัยใหม่อย่างงี้เพราะว่าแบบเหมือนกับเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอยากร่วมอยู่ในโชว์ด้วยใช่ไหมคะวันนี้ก็เลยอยากได้ชุดที่แบบอลังการนิดนึงพวกเราก็มาในคอนเซปต์ของประเทศจีนเนาะ
ครับผมใช่ครับ
พี่บอยรู้สึกยังไงบ้างคะที่เห็นเฟย์ใส่ลุคนี้
ของงาน
ครับ สวยดีครับผม
ชุดไหนก็สวย
รู้สึกไงพอคนแซวว่าเหมือนชุด
นะ
สวยสวยสวยดีฮะ
ยกน้ำชาตอนเช้าเรารู้สึกยังไงด้วยความที่เราเป็นคนจีน
อ๋อคนที่แซวก็คือพี่ใช่ไหมคะ
ทุกคนแซวคิดเหมือนพี่
รู้สึกยังไงอะคะก็รู้สึกขำๆค่ะไม่ได้รู้สึกอะไรคุณรู้สึกอะไรปะ
ทุกคนคิดเหมือนกัน
เฮ้ยโยนเหรอครับเนี่ย
ชอบการสะกิดอ่ะ
รู้สึกอะไรปะคะ
ก็น่ารักดีก็เป็นแบบว่าเป็นชุดโชว์ของทางทีมงานเขาอะไรอย่างงี้
ตอนแต่งออกมาเจอกันแล้วรู้สึกไหมคะ
อาจจะ ความจริงก็ตอนนั้นก็ไม่นะ
ตอนแรกไม่ได้คิด
ตอน
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรารู้ว่าธีมมันคือเป็นเกี่ยวกับเจ้าพ่ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้คิดเพิ่งจะมามีคุณนะครับสะกิดให้คิดนะครับผม
ใช่ค่ะ
เพราะเมื่อกี้ดูบนเวทีแล้วเหมือน อ่ะย้อนกลับไปทำไมถึงตัดสินใจรับงานคู่กัน
เออ งานแรกเลยเนาะ
ครับ ความจริงแล้วก่อนหน้านี้เราก็มีรับงานคู่กันบ้างนะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นอีเวนต์ก็มีติดต่อมาบ้างแหละแต่ก็จะมีคิวแบบ
อีเวนต์
ใช่
ฉวัดเฉวียนไม่ตรงกันบ้างนู่นนี่อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เพิ่งจะมามีงานนี้เป็นงานแรกที่แบบคิวได้ตรงกันแล้วก็ได้ออกมาทำงานด้วยกัน
ตัดสินใจยากไหมคะเพราะงานคู่คนก็ต้องมาจับจ้องเลยไทย
ก็คือไม่ได้ตัดสินใจอะไรยากมากแต่ว่ามันก็จะมีการคุยกันนิดหน่อยว่าเอ้ยแบบมันอาจจะเขินๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วใครเขินมากกว่ากัน
ก็เขินตอนมีพี่ๆอยู่ตรงนี้นะ
เฟย์ไม่ค่อยมีอาการ
ผมทำไม
เขินไหมคะพี่บอยเขินไหมคะ
ผมก็เฉยๆนะครับ
เหรอ เป็นไงคะออกงานคู่
ครับก็ดีครับก็แบบว่าสนุกดีราบรื่นดีครับผมตอนแรกคิดว่าจะเขินมากกว่านี้
ตอนนี้มีงานคู่ติดต่อเยอะแค่ไหน
นะ มีไหมก็มีความจริงก็มีเรื่อยๆครับครับผมก็มีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆครับแต่ว่างานก็หลากหลายกันไปครับมีทั้งออกอีเวนต์มีทั้งแบบว่าโพสต์รูปหรือว่าแบบถ่ายคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างครับเราก็ดูเป็นตามความเหมาะสมของแต่ละงานไป
ก็มีเรื่อยหลังจากวันนี้ก็มีพรุ่งนี้อีก
ค่าตัวเพิ่มไหม
ไม่ ครับผม รับได้แพ็คคู่ราคาเดิม
ปกติเราออกเดี่ยวเราปกติเราออกเดี่ยวมันก็มีค่าตัวเราแพ็คคู่ราคาเดิมยังไงไม่เข้าใจ
มันร้อนเกินจากเนี่ย
ไม่คืออย่างนี้คือปกติเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องงานแพ็คคู่หรืออะไรแต่ว่า ก็ต่างคนต่างทำงานแหละแต่ว่าถ้าเกิดมีติดต่อเข้ามาเป็นงานคู่เราก็ยินดีแต่ว่าแบบก็มีหลายคนถามเหมือนกันติดต่อมาอย่างเงี้ยแบบแล้วมีราคาพิเศษหมายถึงว่าต้อง
เพิ่มไหม
ราคาคู่รัก
เพิ่ม ราคาคู่กับเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าแบบไปทำงานก็เราก็เหมือนมาทำงานกับคนที่เราแบบ สนิทด้วยมันก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องเพิ่มราคาอะไรผมก็เป็นราคาเดิมๆครับผมไม่ได้มี top up ราคาอะไร
รัก อ่า สอง
ค่ะ
อ่ะอย่างเฟย์ซื้ออะไรมาฝากพี่เขาบ้าง
เหมือนกัน
ซื้ออะไรมาฝากเหรอคะซื้อส่วนใหญ่ซื้อพวกแบบวิตามินอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอะไรแก่
ไม่ก็สุขภาพร่างกายไม่ได้
แก่
ใจเย็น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 เรา
สำคัญ
น้อยเอง
สุขภาพร่างกายเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ
เป็นห่วงสุขภาพข้อถงข้อเข่า
ถูกต้อง <laughs> อะไรมากกว่านั้นก็คือหนักแล้วแบกกลับมาไม่ไหว
แล้วสงกรานต์นี้มี plan ที่จะไปเที่ยวไหนกันบ้างหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่มีเลยครับของผมก็สงกรานต์ปีนี้ก็อาจจะอยู่กับที่บ้านครับ
ไม่อยู่น้องผมที่บอกมันใช่ไหม
ครับตอนแรกก็มีแผนจะไปกับที่บ้านเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็กลัวเรื่องแม่ก็กลัวเรื่อง โควิดนิดหน่อยครับก็เลย น่าจะไม่ได้ไปไหนน่าจะอยู่กรุงเทพครับ
เฟย์ก็เหมือนกันคิดว่าน่าจะพักผ่อนอยู่ที่นี่แล้วก็มีถ่ายงานบ้างบางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนหยุดเราไม่หยุด
แล้วอย่างพี่บอลมีฝากซื้ออะไรน้องไหมน้องไปอังกฤษเราฝากซื้ออะไรไหมหรือว่าไม่
ความจริงแล้วก็ไม่ได้ฝากอะไรเป็นพิเศษครับเขาคิดถึงอะไรก็เดี๋ยวเขาก็คงจัดมาครับ
เราได้อะไรไหมคะ
ไม่มี
เพราะเขาคิดถึงเราไง
ไปรับไหมไปรับไหมไปรับไหมตอนน้องมา
เปล่า
แล้วบอยชื่นใจไหมแบบน้องเขาเป็นห่วงสุขภาพเราอะไรเงี้ย
ใช้คำว่าชื่นใจ ใช้คำว่าชื่นใจ
สุขภาพ แบบว่า
อะไรนะ
สุขภาพเราซื้อวิตามินมาให้เรารู้สึกไงบ้างเออ
เขาห่วงสุขภาพเรา
ดีครับรู้สึกดี เป็นประโยชน์กับร่างกายของเราครับผม
จริงๆเฟย์ได้ติดตามที่พี่บอยให้สัมภาษณ์ตลอดมา
ก็ติดตามนะคะบางอันก็ติดตามบางอันก็อาจจะแบบลืมดูบ้างหรือบางอันพี่บอยส่งมาให้ดูบ้างอะไรอย่างงี้ทวงเครดิต
ไอ้ที่ส่งมาให้ดูอะคือส่วนมากจะเป็นพาดหัวแบบไหน
อย่างเช่นว่าแบบวันนี้ชมคุณน่ารักด้วยนะ
รู้สึกว่า เฟย์รู้สึกว่าเขาคลั่งรักเหมือนแบบที่หลายคนแซวไหมคะ
ทุกคนแซว
ก็รู้สึกว่าเป็นคนเต็มที่แต่ว่ารู้อยู่แล้วพี่บอยเป็นคนที่ปกติคือเป็นคนใส่ใจคนอื่นมากๆแล้วก็เป็นคนที่เต็มที่กับทุกอย่างที่ทำอยู่แล้ว ก็
เรื่องคุณผมก็เต็มที่
รู้สึก ก็นี่ไงก็รู้สึกว่าคุณก็แบบใส่ใจเราดีแต่ถามว่าคำว่าคลั่งรักของแต่ละคนมันก็อาจจะเลเวลไม่เท่ากันใช่ไหม
แล้วของเราอะของเรารู้สึกว่า
ก็ใกล้ๆแล้วใกล้ๆแล้ว
เออ
ใกล้ๆแล้วใช่ไหม
เขาหวานไหมคะเป็นคนแบบ หวานขนาดไหน
ก็หวานประมาณนึง
อันนี้ผมไปยืนตรงโน้น
พี่บอยก็หวาน หวานนะคะก็เป็นคนหวานประมาณหวานกว่าที่เฟย์คิด
อ่
ไวมาก
อ่ะตอนแรกเราคิดว่าเขาเป็นคนยังไง
า
เออ
ก็ตามที่พี่ๆคิดเลย
เกรียน
อ่า
แบบว่าแบบ
เขา
กวนๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ตลกตลกเน้นเน้นอะไรประมาณพวกนั้นค่ะแต่ในความเป็นจริงก็คือเป็นคนแบบค่อนข้างจริงจังค่อนข้างแบบมีความ
แต่สิ่งที่เห็น
รับผิดชอบค่อนข้างแบบหมายถึงว่าความเป็นแบบ
คือภาพลักษณ์ผมดูไม่รับผิดชอบเลย
ไม่ รับผิดชอบแบบดูแลต่างๆเรื่องเล็กเรื่องน้อยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ detail อะไรประมาณ
ก็ยิ่งถูกใจ
อยากให้บอยดูสายตาเฟย์เวลาพูดดูจริงจังมากดูแบบ
ดูจริงจังใช่ไหมคะ
เดี๋ยวผมไปดูตอนทีหลังครับผม
เออ
เรียกว่าแบบถูกใจใช่เลยใช่ไหมคะ
เรียก
ก็เรียกว่านะตอนเนี้ย
ไม่เพราะว่ามันติดอยู่อย่างเดียวไงเพราะว่าเมื่อวันเสาร์เขายังบอกว่าเขายังไม่เรียกสถานะว่าแฟน
อื
เออทุก
วันนี้ก็เลยมาถามเฟย์ว่าสถานะ
คนอยากได้ยินคำนั้นอยู่ที่เฟย์
ถามไปก็ไม่ได้อยู่แล้วต้องให้ทางผู้ชายเขาพูดก่อน
เอาอย่างนี้คือ <laughs> ไม่คือ
น้องไม่ติดนะ
อันนี้ก็คือเป็น เรียกว่าไงดีอ่ะคือหลายๆคนก็อาจจะนึกว่าแบบเออเราสองคนแบบว่ากักหรือเปล่ายังไม่พูดหรือเปล่ากักคำพูดสถานะแฟนไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงก็คือ ก็ยังไม่ได้เป็นแฟนจริงๆครับยังเป็นแค่คนคุยกันจริงๆเหมือนอย่างที่วันนั้นผมโดนถามแหละว่าแล้วแบบเฮ้ยแล้วได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีการพูดกันบ้างแต่ก็คือไม่ได้พูดกันจริงจังมากเหมือนเราก็ไม่ได้ไป
อืม จริงจังกับ status
ซีเรียสหรือไปโฟกัสมากอะไรอย่างเงี้ยก็ปล่อยให้เป็นไปตามเวลาเป็นไปตามธรรมชาติเดี๋ยวถ้ามันจะเกิดขึ้นเองเดี๋ยวก็ปล่อยให้มันเกิดตรงนั้นไป
แล้ววันนี้เป็นไงคะมีความสุข
วันนี้ก็คุยกันมากขึ้นรู้จักกันมากขึ้นไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าแบบนี้ก็ดี
กับคุณแม่อะค่ะพี่บอยเขาผ่านยังไงไหมคะ
คุณแม่เหรอคะก็ อืม คุณแม่ก็อ๋อก็จะอยู่ในสายตาคุณแม่ตลอดที่จริงแล้วไปมาลาไหว้ตลอดแต่ก็ไม่รู้ว่าไว้ใจหรือเปล่าวันนี้แม่ถึงมาประกบเลย
เออใช่แม่มาหัว
ไม่ปกติคุณ
วันนี้แม่ก็มา
ใช่คุณแม่มา
แม่เหมือนจะมาช่วยดูแลเฟย์อยู่แล้วค่ะก็โอเคพี่บอยเขาก็คุยกับผู้ใหญ่คล่องอยู่
เออพี่บอยเจอคุณแม่บ่อยไหมคะแม่น้องเฟย์ค่ะ
ครับก็มีเจอบ้างครับอย่างเช่นแบบเวลาไปส่ง
เดี๋ยว ไปรับ
เออ
ไปรับไปส่งเฟย์ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีเจอคุณแม่ก็ทักทายสวัสดี
ค่ะ
เราก็จะเรียบร้อยเลยครับหรือยังไงคะ
ครับคุณแม่
ท่านั้นเลยพี่บอยท่านั้นเลยท่านั้นเลย
จริงเหรอ ครับเออ
น้อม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 
อะไรงี้บอยจะพาเฟย์ไปเจอแม่เราไหมเพราะว่าแม่เราก็
ผมจะ ต่อไป
เออ
request อยากเจอ
ภาพ
เจอแม่เทปยังเจอแม่เทปยัง
น้อง
เคยเจอครั้งหนึ่งตรงที่สตูดิโอค่ะ
สตูดิโอ
แต่เราก็ท่าอย่างนี้เหมือนกันค่ะ
ต่อไปนี้ผม ฮะ
เออสวัสดีกันเลย
เอาต่อไปนี้คืออะไรคะ
ต่อไปนี้ผมจะไปแอคเอิร์กอะไรกับใครได้เนี่ย
เรียบร้อย
ทำไมทำได้เลย
เออ
ครับผม
ถามตอบไม่ถูกเหมือนกัน
เดี๋ยว เออ
เวลาคนแซวมากๆเฟย์เขินนะ
เออ
ช่วงแรกๆก็จะมีเขินบ้างนะคะแต่ว่าช่วงหลังก็เห็นพี่บอยเหมือนเขินกว่าเราก็
ไปเดินหน้าหน่อย
<laughs> เลยรู้สึกว่า ก็สบายๆขึ้น เริ่มแบบคุยกันแบบคุ้นเคยขึ้นอะไรเงี้ยก็
อืม
ชินกับการที่คนแซวมากขึ้น
แล้วมันกดดันหรืออึดอัดไหมเวลาคนจับตามองคู่เรา
คิดว่าไม่ใช่คำว่ากดดันหรืออึดอัดนะคะเพราะว่าก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ใช้ชีวิตปกตินั่นแหละแต่ว่า ก็แค่ว่าทุกๆคนก็ยังรอสถานะอะไรต่างๆก็เป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามลำดับขั้นตอน
อยากรู้ว่าสิ่งที่เปิดใจแบบยอมคุยกับพี่บอยคืออะไร
เขาอะเหรอ <chuckles> สิ่งที่เปิดใจก็คือว่า
อ่ะดูหน้าเขาด้วยดูหน้าเขาด้วย
คือพี่บอยเป็นคนที่
อยากรู้อยากรู้เหมือนกัน
เขาเป็นคนที่จะทำอะไรแล้วเขาจะทำให้สุดอะไรเงี้ย
อ่า
ถ้าวันนี้เราไม่คุยด้วยเยอะอีกวันหนึ่งเขาจะมาคุยด้วยแบบเยอะขึ้นมากกว่าอะไรเงี้ยช่วงแรกๆอะไรเงี้ยช่วงแรกเรา
เออ
เฮ้ยช่วงใช้คำว่าช่วงแรกๆเป็นอย่างนู้นตั้งแต่ตอนนู้นจนถึงตอนนี้ด้วย
อาจจะมี อย่างว่ายังไงคะ
สม่ำเสมอสม่ำเสมอ
อ๋อ คือแบบเราก็จะรู้สึกตอนแรกๆเราก็ยังไม่แน่ใจว่าพี่บอยเขาจะเป็นคนยังไงนะจะอะไรอย่างเงี้ยก็จะคุยแบบเว้นระยะห่างนิดนึงคุยน้อยๆนิดนึงแต่พี่บอยเขาก็จะแบบมาเรื่อยๆมาถี่ๆอะไร
เออ
เออ
คือเขาจีบแบบ
อย่างงี้
ถ้าพี่ถาม
ไม่ยอมแพ้เลย
ก็ไม่ยอม <chuckles> แต่ว่าค่ะ
ไม่ถ้าพี่ถามอะไรที่ไม่แน่ใจคืออะไรในช่วงนั้นน่ะ
อ๋อไม่หมายถึงไม่แน่ใจในแง่ที่ว่าเรายังไม่ได้รู้จักพี่คนนี้ดีด้วยคือปกติเนี่ยเคยเจอกันตามงานใช่ไหมคะแล้วก็เจอกันผ่านแบบกลุ่มเพื่อนบ้างแต่ว่ายังไม่ได้เคยคุยกันแบบจริงๆจังขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยพระเอกเป็นคุณบอยเป็นพระเอกอย่างเงี้ยมาคุยกับเราแล้วจะเป็นอะไรยังไงก็จะมีความแบบระวงระวังนิดนึงตอน
งาน
อืมอืม
แรกอันนี้พูดแบบจริงๆ
ครับ
อืม
แต่ว่าพอคุยไปก็คือพี่บอยเขาก็เป็นคนที่ มีความใส่ใจมีความแบบ นึกถึงคนอื่นเยอะแล้วก็แบบว่าคอยแบบช่วยช่วยนู่นช่วยนี่เรื่องเล็กเรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
น่ารัก
ขอบคุณครับ
ค่
เออเรา
เคย
ะ
ก็
ได้ฟังไหมคะว่าเขารู้สึก
เขาก็มีพูดบ้างครับเพราะว่าผมก็เคยถามเขาแหละเอาตรงๆผมก็อยากรู้เนาะเขาก็สิ่งที่หลักๆที่เขาพูดก็คือจะแบบเป็นเรื่องว่าเขาก็รู้สึกว่าผมแบบเอาใจใส่แล้วก็ดูแลเขาดี
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ครับ
จริงๆเฟย์กระจายความเด็กไปเขายังไงบ้างเพราะทุกคนแต่ว่าบอ
<chuckles>
เด็กลงแบล
ย เด็กลง
พี่บอยเหรอ
อืม
ที่จริงเขาเด็กของเขาเองเลยนะที่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เฟย์เป็นคนแบบกระจายให้ใช่ไหม
ไม่รู้
แบบว่าคุยเสียงสองบ้างหรือว่าแบบ
เอ อเสียงสองยังไงเสียงสองยังไง
เออเพราะวันนั้นเขาไม่ยอมพูดเสียงสอง
เสียงสองยังไง
วันเสาร์เพราะวันเสาร์ไม่ยอมพูดเสียงสอง
หรือว่าแบบว่า หรือว่าแบบ คือจะได้เห็นมุมแบบอ้อนๆของพี่บอยมากขึ้น
อาทิเช่นพี่จะได้เขียนโปรยถูก
อืม อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
ยังไงเหรอ
เออ
เท่านี้ก่อนละกันวันเนี้ย
เขามีแบบค้าขาไหมเขามีค้าขาไหม
มีขายงานต่อพรุ่งนี้อีก พี่ขายงานต่อพรุ่งนี้อีกดู
ใช่พวกนี้นำงานไหนเออ
พรุ่งนี้อย่าลืมพรุ่งนี้อย่าลืมไปด้วยนะ
ไม่มีใคร เขามีนางมีค้าขาไหมคะ
มีอะไรนะคะ
แบบพูดค้าขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีค่ะมีครับก็พูดจาเรียบร้อยอยู่นะเรียกคุณเรียกอะไรอย่างเงี้ยที่จริงเขาจะเป็นคนค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องนี้ด้วยถ้าวันเมื่อไหร่แบบเฟย์พูดจาแบบไม่ค่อยเรียบร้อยพี่บอย จะแบบอืม
อืม อืม
คุณพ่อ
อ่ะถาม <laughs> ถามพี่บอยจริงๆเฟย์ดุไหมเพราะดูเหมือนเฟย์เขาเป็นคน
<laughs>
มีหลักการนู่นนี่เขาดุไหม
เขาเป็นคนมีหลักมีการครับทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนนะครับมีแบบว่าอะไรนะ
เรา
แล้วเราอ่ะ
<laughs> ผมก็เป็น
แล้ว
ไม่แต่ว่าเขาไม่ดุครับเขาก็เป็นคือแต่ความจริงอะลุคเขาดูแบบเป็นคนใสๆหวานๆแต่ว่าเขาจะมีมุมความเป็นผู้ใหญ่ในเรื่องของความคิดในเรื่องของการตัดสินใจนู่นนี่อะไรของเขานะฮะแต่ว่าเป็นคนมีขั้นมีตอนครับผม
ดี อันนี้เป็นคำชมใช่
ชมครับ
ค่ะ
เรียกว่าแบบว่าพัฒนาต่อไปเป็นคู่ชีวิตอะไรได้ นำพากันไปใน
<laughs> ก็ถ้าก็ตอนนี้เท่าที่เราได้รู้จักกันทำความรู้จักกันก็ทุกอย่างก็ดีครับราบรื่นครับก็ทุกอย่างก็ค่อนข้างลงตัวแต่ก็ทุกอย่างก็ เรียกว่าทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆครับผมทำความรู้จักไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
โอเคนะ
ครับพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้ไป
พรุ่งนี้จะทำอะไรอ่ะโปรยไป
อ่ะพรุ่งนี้มีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์ไหม
เออ
สถานะหรือยังไง
อ
พอเรียกพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำแล้วนะ
ืม
เออ
พรุ่งนี้
เดี๋ยวให้พี่บอยพูดเสียงสองให้ฟัง
อ่ะสัญญาแล้วนะ
พูดแล้วนะ
เออ
<laughs> สัญญาแล้วนะคะ
เสียงสองนะ
โอเค
อ่าโอเค
มีกันบ้านด้วย
เฟย์ครับบอยครับตรงนี้ค่ะ
โอเค
ค่ะ
โอเคค่ะ
เพราะมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
กล้องนี้นะพี่บอยเฟย์กล้องนี้หนึ่งสองสาม
จะแยกเลยจะแยก
โอเค พี่บอยปิดตาหนึ่ง